กราบ และน้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์ พระคาถาเมตตามหาเสน่ห์ ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถาบทนี้ เป็นคาถาเมตตามหาเสน่ห์ หากบริกรรม หรือท่องเป็นประจำแล้ว จะทำให้เป็นที่เมตตา และมีมหาเสน่ห์ ต่อผู้คนทั้งหลาย เป็นคาถาที่นิยมใช้กันมาก เพราะใช้แล้วจะมีเมตตามหานิยม ประเสริฐนักแล ก่อนท่องคาถา ให้ระลึกถึงหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ให้เชื่อมั่น และศรัทธาในพระคาถา ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ แล้วตั้งใจภาวนาคาถา ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อักโขหามัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหามัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหมัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหมัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหมัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหมัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ อักโขหมัสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโสจะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นาชาลิติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยลาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเรโสมามา อาขัจฉายะ อาขัจฉาหิ